เดี๋ยวจะเข้าโบสถ์ คุณเอฟยกมาเอา ยกมาเลยนะเดี๋ยวต้นจะเอามาให้รวบรวมยอดเลยรวบรวมทีเดียวแล้วก็เอามาบวกกันนะ ของอันนี้มัน2 เมตร 20ใช้พิเศษ อ้าวอันนี้โอ้ ไม่ได้มาหลายปีเนี่ย มา
เอาไปเดี๋ยว
บาทเอฟพวกเดี๋ยวเอาใส่ นี่คือ <laughs> ยา
จัดมาให้วางไม่ได้ใช้
อันนี้เอาไปเลย
ต่อไปคณะของระยองใช่ไหมระยอง
มาเป็นคณะเลยเลี้ยงมา
ระยองเป็นคณะ เรียงมาแล้วส่งยอดด้วยนะส่งยอดด้วย
นะจับเลยหัตถบาท
คณะพร้อมกันจากระยอง
<laughs> ตัวนี้หัตถบาท
เป็นคณะไประยอง หมอนั่นบัตรเรา เข้ามาพร้อมดิคณะเลยไม่พร้อมเลย
มาเลยเดี๋ยวเข้าคิวเข้าแถวไปเลย
เราไปคณะ
ถ่ายทุกรูปนะลูกนะเพราะว่า เอาพานอันนี้มันมาวาง ไอ้นี่ที่ไหนนะ <laughs> ประจวบคีรีขันธ์ มีหลายอยู่หลายที่เนี่ย เพชรบุรีก็อยู่หัวหน้ามา อันนี้แจ้งยอดอะไรใช่ไหม
ครับผม ได้เอาผ่านไปแจ้งยอดไปแล้ว
มันบางเนาะ
ไม่รู้
อันนี้เดี๋ยวผมจะลงไปทอดครับ
เอาไหมกล้วยนะกล้วยมาถ่ายรูปเลย กล้วยอ่ะกล้วยมานี่ก่อน หากล้วยด่วนเลย กล้วย ไม่ดูเลย
อ๋ออย่างนี้นะ
เอาเรื่องที่คลองหลวงโตมานี่เอาช่วยกันยกไป
ใส่
เอาวางนั้นละวางนั้น
สาธุ แบบเนาะ ไปด้วยกัน
มันจะได้ใช้มั้งเนี่ยผ้าห่มเหรอ ไว้เลยอย่าไปเดี๋ยวว่าคืนนี้ไปใช้
อ๋อใช่ใช่
ถ่ายทุกรูปเลยผมเขาจะไม่มีคนถ่าย อันนี้ส่งให้อะไรนะ
ดอกบัวกลางน้
ไม่ใช่ของใครใครทำอ่ะวันนี้ ไม่ใช่คนภาพ
ำแต่ว่าปัจจัยของกองทุน
เอาไอ้นี่ทางนี้เนี่ยมารับทางนี้ดิ เอ๊
เรียบร้อย
รับไปทางนี้เลยปัจจัยรับไปนี้ไปรับเลย
นี่เดี๋ยวหลบอันนี้ถวายพระแม่จามเทวี
ลูกเอาลูกมา
สาธุ
พันธบาท
โอเคเรียบร้อย
นั่นแหละช้า
หนูขอชื่อหน่อยเลยนะคะ
มาวางนี่เลย
ค่ะ
หาด้านโน้นหาด้านโน้น นะ ไอ้บอยประธานพวกกยกไปทางโน้นเลยพระไทยบอกมันช้า มันจะไปทางไหนอีก มา โอเลี้ยงแก้ว โอเลี้ยง ไอ้กะไทยมันได้ เอา เนี่ยต้นเอาไปเลยไปแล้วก็นับเลย เอาช้าๆไอ้ได้ไงมานั่งแล้วรอมานั่งนี่มันไทยเฮ้ยนบนั่งนี่ นี่ได้ขวดเลยเว้ย เอาจับจับจับ ไอ้นี่นะอุปสรรคเรา โอเคนะเพื่อจะได้ไปลงข่าวเอาเสร็จแล้วยก ไป ยอดแจ้งเลยอ่ะ โอเคมา ไอ้สมศรีเข้ามาสมศรีเข้ามาให้วิระไทย นะช่วยกันจับลูกจับ อันนั้นมันโน่นหน่อยสวย โอเคยกไป <laughs> มา คนตาเลิน ไปไหนมาคนเดียวเอายกไป ยกไป ปิดพัดลมกันไป เอาเดี๋ยวถ่ายไปเลี้ยงแก้วก่อนเอ๊ะละ
ส่งยอดยังส่งยอดได้เลยส่งเรียบร้อยแล้วครับ
ยกขึ้นแก้วแก้วยก ไป อันเอวอันเอว เอามาไปละถ่ายดิ ซาจะต้องอยู่กับคนนี่ มา มาเลยสองตายายมา ชัดรูปสองรูปถ่ายไปอย่าไปถ่ายรูปเดียวเสีย ไอ้ ลงมาก่อนลงมาก่อน ไอ้เบกไปไหน น้องมากับโอ้ ไอ้เบกเข้ามาเบกเข้ามาได้เบกเบก ธัญพรน่ะมานี่ อันนี้ไปโน่นห้องอาหารพวกเราไปโน่นไปฉันข้าวบ้านเขาเลย ชี้ นะ ถ่ายรูป
เขียนยอดคณะ
นะ
เขียนเนี่ยกระดาษนี่กัน
นะ
ครับเดี๋ยวผมถอยกล้องครับ
เดี๋ยวกล้องรถ เอาไป อ้าวแม่เลี้ยงไอ้ไม่ใช่ <laughs> แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงสองบัตเกิง ไป
นักอากาศกำนี้
กันนะกันกันอันนี้นี่ ยกไปดิ นี่ไปเคนใหม่เว้ยเว้ย บ้านหนองบ้านหนองยก ไปนู่น เอาไป จ้างซอมา ไอ้บรรดาเรวัตไปไหน
นี่เป็นหลังกระดาษ
เสร็จแล้วยก ถ่ายยังถ่ายยังถ่ายยัง
อันนี้พี่แม่นี่ยอดเรียบร้อย
นับเลยนับเลยนับ เอาของสุรชัยเอาปตอมา
1 2 3
อันนี้
ครับ 1 2 3 เรียบร้อยครับ
ไป ยกไป
1 2 3ครับ
อันนี้ร้อยแอกร้อยแอก ไปใช้ อันนี้ยอดของคุณเอ็มรวมยัง อันนี้
เดี๋ยว 1 2 3ครับก็ เรียบร้อยครับ
ทั้งหมดเลยช่วยกันจับแล้ว
ได้โอ้ยดูได้ยังไงอ่ะ เอาคุณต้องพูดถือกัน เดี๋ยวมันหาย
ผู้หลวงไทยก็ได้ผู้หลวงตัวไทย ไอ้โพจะได้มาไทย
ให้เขาเอ็มก่อน
ไปไหนอ่ะหมดแล้วไหนยัง อ้าวใครไม่ได้มาช่วยกันถือดิต่อเลย
มาเลยมาเลยอ่ะ
มาเจ้าภาพแต่ละสายมา
นั่นอีกอ่ะสายมา
ไป วันเพนมา นั่งซอมาอุตส่าห์มาซอถวาย ไม่เป็นไรละลงไปก็ไปฉันเพลแล้วก็ทอดกฐิน
ได้ ทันอยู่
แต่พระไม่เป็นห่วงครับมือเดียวก็ไม่เป็นไร มาทำร้านกันมา
อ่ะ
ต่อเลยนะเอา นับนะ1 2 3ยกขึ้นประเคน
สาธุ สาธุสาธุ สาธุอ่ะ
เอาวาง
วาง
เอาว่าตอนนี้
ประกาศ
ประกาศเลย
อ่ะเอาเปิดมา โอ้ยเดี๋ยวนะขอนะ ไม่ ดูนะเมื่อกี้ได้ประกาศอนุโมทนากับท่านเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคีวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยเกิ้งนะครับอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ดังมีรายนามดังต่อไปนี้นะไม่ตรง หนึ่ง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  นี่สองไปสองนะ
ไฟมาได้
ครับครับ บริษัทสิริอินเตอร์เนชั่นแนลโดยคุณเอ็มนะครับ
ศิลรุตว่า
จำนวน 800,000
ตั้งชื่อเขาหน่อย
ไม่
เรียกชื่อศิลรุตศิริคุณนั้น
อ๋อเดี๋ยว มันไม่ได้มีคุณเอาชื่อ
คุณศิลรุต ชื่อหน่อย
เอาชื่อหาย บ้าเดี๋ยวไม่ได้นะเจ้าภาพนะครับประธานทอดกฐินในปีนี้นะครับ คณะบริษัทสิริอินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทสิริอินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดบริษัทสิริอินเตอร์โลจิสติกจำกัดคุณพ่อทัพสิริคุณานันท์นะครับแล้วก็
คุณศิลรุต
ครอบครัวพร้อมญาติมิตรนะครับ มีจิตศรัทธาถวายกฐินนะครับปัจจัยเป็นจำนวนเงิน 850,000 บาทครับสาธุสาธุสาธุ คณะคุณสรรเสริญทองสมนึกพร้อมครอบครัวจำนวน 6,400 บาทครับ
สา
คณะจากจังหวัดระยองคุณสมพลคุณจันยาวนิชกุลจำนวน 110,190 บาทครับ คณะคุณแม่อำนวยคุณอำนาจสงวนศิลป์พร้อมครอบครัวนะครับจำนวน 60,000 บาทครับสาธุคณะคุณถาวรผาหมีพร้อมครอบครัวจำนวน 13,100 บาทครับ คณะคุณดวงจันทร์บัวรมพร้อมครอบครัว 7,108 บาทครับ คณะคุณล่อศรีนวลจำนวน560 บาทครับ คณะคุณบุตรประจวบจำนวน 10,850 บาทครับ ไปไหนละ
คุณบุตรแล้วค่ะ จบแล้วคุณเจริญ
เดี๋ยวเรียน เอา ไหนหาย
เล็กไปไหม
ไม่เรียงได้ก่อน เดี๋ยวนะครับ
คุณเจริญ
มองไม่เห็น คณะคุณเจริญลาแหงพร้อมครอบครัว 10,400 บาทครับ คณะคุณชัยยาคุณหญิง 7,000 บาทครับ คณะคุณกมลเดชชัยสุคุณละพีพันธ์ปันโนจา 5,780 บาทครับ คณะบุญกองทุนดอกบัวกลางน้ำนะครับแล้วก็คณะคุณหมอคณะสาธุชนศรัทธาจากแฟชั่นไอแลนด์นะครับคณะบริษัทโฮมโปรดักต์มาร์เก็ตติ้งจำกัดจำนวน 100,000 บาทครับ คณะสายอมก๋อย 19,839 บาทครับ คณะศรัทธาหนองบัวคำจำนวน 3,420 บาทครับ คณะท่านอาจารย์อาคิโนจากมูลนิธิธรรมคีรีจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 100,000 บาทครับ คณะบ้านดอยแอก 1,440 บาทครับ คณะคุณเอกคุณเคสจากอเมริกา USA 10,000 บาทครับ คณะนางสาวกันสินี
กันสินี
8,564 บาทครับ คณะช่างดิ่ง 7,200 บาทครับ คณะกำนันธีรพงษ์นางปานีดวงจันทร์ 11,966 บาทครับ คณะคุณบุญเลิศคุณนงนุช 2,500 บาทครับ คณะคุณสุรชัยปู่เงิน 1,060 บาทครับ คณะศรัทธา 10,500 บาทครับ คณะคุณสมนึกคุณยุพินสุวี 9,700 บาทครับ คณะวัดบ้านน้อยห้วยลิน 7,235 บาท รวมทั้งสิ้นเป็นยอดจำนวน 1,374,812 บาทครับ สาธุ
ประเคนบริวารอยู่
ครับ
คุณอำนาจ